อะไรอ่ะ
โอ้ดูโทรศัพท์ใหม่นะเว้ย
ไปไหนแล้ววะ
iPhone 7โอ้โห
เฮ้ยไปได้ละเดี๋ยวต้องเข้างานก่อนเว้ยเอาไว้ดีๆเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะ เรื่องผู้หญิงไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวว่างๆพี่จะสอนให้จำได้ไหมกลอนที่พี่เคยสอนเอาไว้อะ
ครับพี่
เกี่ยวกับผู้หญิงเหรอ
เออ
อ๋อที่บอกอย่าเสียน้ำตาให้กับความรักอย่าคิดว่าอกหักเมื่อถูกทอดทิ้ง
ใช่
อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้กับคนที่รักไม่จริงจงรีบฟันแล้วทิ้ง
จงรีบฟันแล้วทิ้งสบายใจอะ
โอ้โหพี่ลูกพี่ผมเนี่ยพี่ผมชอบพี่มากเลยอ่ะ
จำไว้ โอเคโอเค
โอ้โหพี่เท่โคตรเท่มากเลย
ไปก่อนแล้วเจอกัน
เจอกันโอ้ยเหี้ย พี่หน้าส้นตีนขนาดนี้
เฮ้ยไอดอลมึงนั่นน่ะ
นี่ไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยนั่นแหละนั่นไปเอาคนนี้ไปฟัน ถ้าเป็นลูกสาวมันน่ะเพื่อนคนนี้เอาไปฟันมันจะดีไหม
เขาทำได้เพราะเขาหน้าตาเขาหล่อไง
หน้าตาดีตรงไหนหน้าตาดีตรงไหนกับครูเนี่ยอย่าให้รู้นะสักวันถ้าครูรอมาเหมือนเขาอ่ะเขาจะร่วมแข่งกันขนาดไหนดูดิ
แต่ยูเนี่ยสามารถหล่อได้แต่ต้องไปทำศัลยกรรม
ศัลยกรรมไว้
เอ้ย
ยังไงครับ
อันนี้ไม่ยากเลยยูเนี่ยประการแรกนะยูต้องไปลอกหนังขี้เลื้อนนี่ออกจากหน้าก่อน
ตรงนี้ หนึ่ง
แต่แล้วก็ทำปากไปผ่าตัดปากให้ปากเล็กๆแล้วก็จับเลยแล้วก็ไปสอยดาวจมูกอีกประมาณ 30,000 ปากนี่ทำประมาณ 50,000 ไปกรีดตาสองชั้นอีกประมาณ 70,000 ไปทำขนคิ้วให้ดกๆอีกประมาณ 45,000 โอ้โหหน้ายูนี่นะ 500,000เอาไม่อยู่อ่ะ
500,000แล้วกูจะไปหาที่ไหนเนี่ย 500,000
มีทางเดียว
เออยังไงฉันเนี่ยดิ
มึงออกไปนอกถนนนะ
นั่นไง
ให้รถชนตายไปเลย
ว่ายแล้วกูก็ตายแล้วก็กูขึ้นสวรรค์พ่อมึงดิ ท่านจะได้รับความฮาแบบนี้ที่ช่องเดียวคือ RIGHT COMEDY ของเราติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับที่ฮาฮาแน่แม่จ๋า